สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวจะมาเนี้ยแกงเห็ดห้าหรือว่าแกงเห็ดตับเต่าบางบ้านหรือว่าบางภาคนะครับ เปิ้นก็จะฮ้องว่าเห็ดผึ้งวันนี้เราก็จะแกงใส่ยอดส้มป่อยมอมอสักกำไปครับเราเข้าไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ว่าการทำแกงเห็ดห้าของภาคเหนือเนี่ยเปิ้นใส่อะหยังแล้วก็เนี้ยยังใดกันพ่อง วันนี้นะครับก็ไปเตียวแอลกาดกับไปปะใส่เห็ดห้าหรือว่าเห็ดตับเต่าบางที่ก็จะฮ้องว่าเห็ดผึ้งแต่ละภาคอาจจะฮ้องเหมือนกันนะครับสำหรับคนเหนือหรือว่าคนเชียงใหม่เนี่ยนะครับเปิ้นก็จะฮ้องว่าเห็ดห้าก่อนที่เราจะเอาไปแกงกันนะครับเราจะต้องเอามาล้างทำความสะอาดให้ดีๆเนอะถ้าเราล้างบ่ดีนะครับ เวลาเรากินแล้วไปโดนใส่ขี้ดินขี้ทรายนี่นะบาท่าถามอะมันตึ้งบ่ลำนะครับวับวับ จบข่าวเห็ดห้าหรือว่าเห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดตับเต่านี่นะครับก็เซาะกินง่ายนะครับ ราคาก็บ่แพงกิโลกับสองร้อยห้าสิบเหมือนเห็ดถอบนะครับ ตอนนี้ก็กิโลละหกร้อยแปงไปแปงง่าวครับเห็ดถอบปีนี้ <laughs> เฮ้ยจะไปให้กินนะครับแปงเหลือจิ้นกันนะพอล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดก้นมันเรียบร้อยนะครับเราก็จะเอามาผ่าให้มันเป็นตีนเป็นตีนหม้อพอดีกำนะครับบ่ต้องเอาตีนใหญ่ปลาล้ำปลาเหลือเอาหม้อเข้าปากได้กับปอ <laughs> เห็ดที่ซื้อมาวันนี้นะครับเปิ้ลบอกว่าเปิ้ลเอาลูกจากดอยเต่ามานะครับก็มีตึงจีมีตึงบานนะครับไผ่มักอย่างใดลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าชอบแบบจีก็ว่าแบบบานเวลาเอาแกงแต่โดยส่วนตัวนะครับก็จะชอบแบบจีมากกว่านะครับเพราะว่ามันแข็งและก็ลำกว่าพอหั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ไปล้างน้ำแหมกำนะครับส่วนพริกแกงที่เราจะตำก็จะมีกะปิหอมขาวหอมแดงจักไคร้หรือว่าตะไคร้นะครับและก็พริกดิบนะครับวันนี้จะใช้พริกดิบอยู่สองอย่างแล้วก็ยอดส้มป่อยนะครับมาครับเรามาเริ่มตำน้ำพริกกันใส่หอมขาวหรือว่ากระเทียมนะครับหอมแดงจักไคร้แล้วก็พริกจากนั้นก็ตำเลยนะครับตำตำตำให้มันละเอียดให้มันเข้าเข้ากันนะครับพอมันเข้ากันเรียบร้อยเราจะเอากะปิเข้าใส่ตำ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 ให้มันเข้ากันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับตอนนี้เราก็ได้พริกแกงออกมาเรียบร้อยเราก็จะไปแกงกันเลยพอน้ำเดือดก็เอาพริกแกงที่เราตำไว้นะครับใส่ลงไปแล้วก็โกนนะครับโกนโกนโกนให้มันแตกตัวแล้วก็เอาน้ำล้างครกใส่ลงไปรอให้จนมันเดือดนะครับเราถึงจะเอาเห็ดใส่วันนี้เราก็จะแกงตึงกิโลเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้กินเมินวันนี้ก็ขอจัดหนักๆสักกำเถอะนะครับ <laughs> ให้อยากขนาดนะครับไปเซาะที่ไหนก็บ่ได้ใส่ไปแล้วก็โกนนะครับโกนโกนโกนให้มันเข้ากันรอจนน้ำเดือดนะครับถ้าน้ำเดือดมันก็จะมีฟองออกมาเขาก็จะตักขว้างนะครับแล้วเราจะปรุงรสกันใส่ผงคั่วแห้งกาถ้วยแดงใส่นักลำนักใส่น้อยลำน้อยนะครับ <laughs> ใส่มามากนักก็ใส่น้อยๆนะครับแล้วก็ใส่รสดีแล้วก็โกนโกนโกนให้มันเข้ากันแล้วก็ชิมดูนะครับว่ารสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนพอได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็เอายอดส้มป่อยใส่ลงไปแล้วก็โกนนะครับโกนโกนโกนให้มันเข้ากันกินนี่มาได้ถามมันตึงหอมนะครับหอมตึงเห็ดหอมตึงยอดส้มป่อยพอแกงไปได้สักกำนะครับเราจะมาจิ้มแหมกำว่ารสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนไผ่ขาดเค็มขาดส้มอย่างใดก็เติมไปคนเดียวแต่บัดนี้จะไปเอาส้มแก่นะครับถ้าส้มแก่เกินไปมันแก้บัดได้นะครับ <laughs> แกงยากขนาดละส้มนี่นะ พอสุกแล้วนะครับ ก็ปิดแก๊สจัดใส่ถ้วยเลยนะครับ ปาดต้า หน้าตาน่ากินขนาด ใผบ่เกยกินอย่างอี้ต้องไปทำนะครับ น้ำพริกแกงแบบเมืองๆ มาครับ มากินแกงเห็ดห้าด้วยกัน แต่ก่อนจะกินก็เป่าให้มันเย็นๆ ก่อนเนอะ บ่อั้นมันจะลวกปาก <laughs> ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจกันด้วยนะครับ